เป็นคนชั้นตาเล็กอะค่ะ ก็เลยอยากจะมีชั้นตา อยากให้ตาดูหวานขึ้น คือเป็นคนตาชั้นเดียวหลบในอะค่ะ ก็เลยอยากมีชั้นตาที่หวานขึ้น ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าสามารถทำได้ค่ะ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าชั้นตาของเราก็สามารถทำได้ ทำแล้วตาหน้าดูหวานขึ้น ตาดูหวานขึ้นนะคะ ก็เลยปรับบุคลิกเราได้ขึ้นมากขึ้น พอดีว่าพี่สาวทำ ก็เลยเออแนะนำมา ก็เลยมาพร้อมพี่สาวเลย พี่สาวทำก่อนวันจันทร์แล้วหนูก็ทำอีกทีวันพฤหัส ก็มาลองให้คุณหมอวัดชั้นตาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้แบบคุณเต้ย เปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือชั้นตา ตาดูหวานขึ้น มีชั้นตา แล้วก็ชอบค่ะ มีแต่คนทักว่าทำมาแล้วดูธรรมชาติ ไม่ได้บวม ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ก็ต่างนะคะ คือเวลาออกงานก็ต้องแปะสติกเกอร์ ตาสองชั้นก็แบบสาวหมวยเขาก็จะรู้กันว่าจะมีแปะสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแปะแล้ว ก็สามารถแต่งหน้าได้เบาๆปกติ ก็ถ้าตอนเป็นสาวหมวยก็ต่างนะคะ ก็คือไม่มีชั้นตาเลยก็ตาแบบตี๋ๆเลย ตอนนี้ก็คือไม่แต่งหน้าก็โอเคค่ะ ก็จะมีให้มาล้างแผลทุกๆวันค่ะ ก็สามวัน ล้างแผลอบแผล เนี่ยค่ะ แล้วก็มีทายา หลังจากนั้นก็จะมีนัดดูอาการเรื่อยๆ ให้ยากินยาทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้ คุณหมอใจดีค่ะ สามารถแนะนำได้ว่าคุณเหมาะกับบุคลิกภาพแบบไหน ชอบชั้นตาแบบไหน คุณหมอเขาจะปรับตามที่เราชอบได้เลย